Approve.
Approve.
สวัสดีครับนักเรียนครับ มาลองดูโจทย์ข้อนี้กันครับ คำถามแรกก็อ่านโจทย์หนึ่งรอบก่อน เขาบอกว่าจุด A กับจุด B อยู่ห่างกัน 75 เมตร ถ้าให้รถแล่นจากจุด A ไปยังจุด B จะต้องใช้เวลานานเท่าใด นะครับ โดยเริ่มต้นแล่นจาก A ด้วยความเร่งคงที่1 เมตร per sec กำลังสอง ด้วยระยะทางหนึ่งก็เบรกด้วยความหน่วง คงที่ 2 เมตร per sec กำลังสอง ให้รถหยุดนิ่งที่จุด B พอดีนะครับ ก็มีคำตอบตามนี้ โอเคไหมครับ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องวิเคราะห์คือว่า มาดูกันว่าเขาบอกว่า เริ่มต้นเนี่ยจุด2จุดอยู่ห่างกัน 75 เมตรนะครับรถ A แล่นจาก จุด A ไปยังจุด B ต้องใช้เวลาเท่าใดโดยเริ่มต้นแล่นจาก A ด้วยความเร่งคงที่ตรงนี้ความหมายคือว่าความเร็วต้น นะครับ ความเร็วที่ A เนี่ยเท่ากับ0หรือความเร็วต้นนั่นเองความเร็วต้นนั่นเองเท่ากับ0แล้วรถก็ออกตัวไปเลยพืดไปเลยด้วยความเร่งคงที่ค่านี้ นะครับพอได้ระยะทางหนึ่งก็เบรกด้วยความหน่วง นะคงที่เท่านี้ ทำให้รถหยุดนิ่งที่จุด B พอดีก็คือว่า V ที่ B เนี่ยมีค่าอะไรกับ0นะครับ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการเคลื่อนที่ ด้วยความเร่งคงที่2ช่วง ช่วงแรกรถเคลื่อนที่ด้วยความเร่งถูกไหมครับ ช่วง2รถเคลื่อนที่ด้วยความหน่วง นะโจทย์อยากทราบว่าใช้เวลาเท่าไหร่เมื่อรถเคลื่อนที่จากจุด A ไปถึงจุด B ถ้าเคลื่อนที่แบบนี้ นะครับ ก็ เขียนภาพประกอบนะครับเมื่อเรียนเขียนภาพประกอบ จะได้ดังนี้นะครับ นี่อ่านโจทย์ดูอันนี้จะยกโจทย์มาให้ดูด้วย นะครับก็วาดรูปรถเคลื่อนที่ก่อนวาดคร่าวๆนะไม่ต้องสวยอย่างนี้ก็ได้นะครับวาดไป นะรถเริ่มต้นจาก A นี่คือจุด B นะครับนะแต่ระหว่างทางตรงนี้อาจารย์ให้เป็นจุด M นะครับ ซึ่งระยะห่างระหว่างจุด A กับจุด B นี่75 เมตร นะเขาบอกว่าเนี่ยห่าง75 เมตร ให้รถแล่นเริ่มต้นแล่นจากจุด A ไปจุด B ก็คือว่าตรงเนี้ย เคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับ เนี่ยรถมีความเร่งก็คืออย่างนี้ ช่วงนี้มีความเร่ง นะ A ก็คือเท่าไหร่1 เมตร per sec กำลังสองก็คือบวกอะไรครับบวก1อะไรเมตร per sec กำลังสองความเร่ง โอเคป่ะความเร็วต้นตรงนี้ รถมีความเร็วเท่าไหร่เท่ากับ0นะครับเริ่มจากหยุดนิ่ง มาถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะมีความเร็วค่าหนึ่ง นะที่ M เนี่ยความเร็วมีค่าหนึ่ง ค่าหนึ่งค่าหนึ่ง เห็นไหมซึ่งเท่าไหร่ไม่ทราบตรงนี้เท่าไหร่ไม่ทราบเดี๋ยวเราต้องหาก่อน นะต้องหาก่อน หลังจากนั้นจะเคลื่อนที่ช่วงนี้เคลื่อนที่ความหน่วงก็จะมีความเร่ง ทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะครับนะก็คือว่า ความเร่งอยู่ที่นี้ A ตัวนี้จะเป็นเท่าไหร่นะลบอะไรนะครับ ลบ2 ลบ2เมตร per อะไรครับ sec กำลัง2 เคลื่อนที่มาถึงนี้ปุ๊บหยุดพอดีหยุดพอดีก็คือ v ที่ b อันนี้อะไรครับเท่าไหร่เท่ากับ0นะตามโจทย์ นะโจทย์อยากทราบว่าใช้เวลาเท่าไหร่นานเท่าไหร่จาก A ถึงอะไรครับ A ถึงอะไร A ถึง B ก็จะมีก็คือโจทย์หาว่า T จาก A ไป B เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ก็เกิดจาก T นะครับ T จาก A ไปอะไร A ไปอะไร A ไป M นะ ช่วงเวลาที่ใช้อย่างนี้บวกกับ T จากอะไรครับ M ไปอะไรนะ M ไปอะไร M ไป B M ไป B นะครับนะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ไอ้ตรงนี้เป็นเวลา T 1ไอ้ตรงนี้เป็นเวลา T 2คำนวณเสร็จปุ๊บก็จับมาบวกกันจะได้คำตอบ นะ ทีนี้เรียนก็ดูรายละเอียดการคำนวณต่อไปเลยนะครับนะก็เริ่มต้น นะครับลูกสำหรับคำนวณก็ใส่ไป นะก็ใส่ความเร่งไปตรงนี้ เหมือนเดิมใส่ไปก่อน ความเร่ง ถ้าอะไรเขาเรียกที่ A อันนี้ก็คือ เท่าไหร่ครับ A เท่าไหร่ บวก1เมตรเพื่ออะไรเซกกำลัง2ใช่ไหมครับถูกป่ะ ความเร็วที่ A นี่ v เท่าไหร่ครับเท่ากับ0นะตรงนี้ไม่ทราบ เดี๋ยวคำนวณ เหมือนเดิมนะ v ก่อน แล้วก็ ช่วงนี้ขึ้นที่ด้วยความหน่วง ก็ความเร่งมีทิศนี้ A เท่ากับเท่าไหร่ ลบ2เมตร per อะไรครับ sec กำลัง2นะถึงนี้ปุ๊บ v ที่ b เท่าไหร่นะเท่ากับอะไรเท่ากับ0นะ เพราะฉะนั้นวางแผนคิดก่อน ระยะห่างตัวนี้ห่าง75โอเคป่ะ ทีนี้ เราเรียนคิดจาก A ไป M ก่อน A ไป M ก่อน นะดูเราทราบอะไรมั่ง ครับก็เริ่มต้นเลย U ความเร็วต้นก็คือความเร็วที่ A ก็คือเท่าไหร่0นะครับ V ความเร็วที่ B ที่ M ไม่ทราบเท่าไหร่ question mark ไว้ นะครับ A ความเร่งก็คือเท่าไหร่บวก1ก็คือบวก1เมตร per sec กำลัง2ฮะ S คือ S ช่วงนี้ช่วง A มา M ถูกป่ะ ไม่ทราบนะครับก็คือ S ช่วงอะไรเรียกว่า S AM AM แล้วกัน AM แล้วกันนะครับ T ก็ไม่ทราบนะจากนี้ถึงนี่ก็ไม่ทราบ นะอาจารย์ให้เป็นเวลา มันคือ T จากอะไรครับจาก A ไปอะไรนะ A ไป M เอ้ย A ไป M โอเคป่ะตอนนี้ให้เป็นชื่อเวลา T 1แล้วกันเรียกง่ายขึ้น นะ จากนั้นเรียนตั้งสมการ S ก่อน นะเขาบอกจากสมการ S เท่ากับเท่าไหร่ครับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2อันนี้ใช้บ่อย นะแทนค่าลงไปแทนได้ s อะไรครับ am เท่ากับ ut u คือ0นะครับ0คูณ t 0คูณ t ได้0บวก เศษ1ส่วน2 a a โจทย์บอกเป็น1 t ตรงนี้ต้องเรียนแทนได้ t 1นะครับก็เป็น t 1กำลัง2อันนั้นเลยจะได้ว่า s am มีค่าเท่ากับเท่าไหร่1ส่วน2 t 1กำลัง2อันนี้ตั้งเป็นสมการที่1นะ จากนั้นนักเรียนคำนวณ v ตรงนี้ นะครับจากสมการ v เท่ากับเท่าไหร่ครับ u บวกอะไรนะ at ฮะ v ก็คือ v ที่ m ตรงนี้ก็คือแทนไป v u คืออะไร0บวกเท่าไหร่ a คือ1 1 t แทนได้ t 1นะครับเพราะนั้นตรงนี้จะเป็น v ที่อะไร v ที่ m แต่ได้ว่า v ที่ m เนี่ย v ที่ m เนี่ย นะความเร็วที่ m เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ t 1 t 1นะตั้งชื่อเป็นสมการที่2เห็นไหมครับ ทำนองเดียวกันนักเรียนคิด step ถัดไปเลยคิดจากอะไรครับจากM ไป B M ไป B นะก็เริ่มที่ U U คือความเร็วที่อะไรครับ ที่ M ก็คือ V อะไร VM ฮะ V ที่ M แต่ V ที่ M เราคืออะไร T อะไรครับ T 1ใช่ไหม V ความเร็วตรงนี้ที่ B เท่าไหร่ครับ stop หยุดนิ่งก็คือเท่าไหร่0 A โจทย์บอกอะไรครับลบ2ลบ2เมตรเพื่ออะไร sec กำลัง2ที่ S ก็คือ S ตรงนี้คือ S อะไรครับ S S S M B M B ฮะซึ่งเราไม่ทราบนะครับไม่ทราบให้ใช่ไหมก่อน แล้วก็ T T คือช่วงเวลาจากนี่ถึงนี่โอเคป่ะให้เป็น T 2ซะ เป็นเวลา T นะครับ T จากอะไร M ไปอะไรนะ M ไป B นะครับอันนี้ให้เป็นเวลา T อะไร T 2นะ นั่นเรียกข้ออ้างจากสมการ S เท่ากับเท่าไหร่ครับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2ฮะแทนค่าลงไปอันนี้ซ้ายก็เป็น s อะไรครับ smb เท่ากับ u u คืออะไร vm ก็คือ t 1 t 1แทน t ตรงนี้ได้ t 2ถูกไหมครับ t 2นะ บวกเศษ1ส่วน2ทั้งเรียนแทน a นี้ลบ2ลบ2แทน t อะไรครับแทน t 2กำลัง2ตรงนี้ระวังหน่อย นะจะได้เป็น t 1คูณ t 2โอเคป่ะ ตรงนี้เคลียร์เสร็จสับด้วยลบใช่ไหมครับ ใช่ไหมก็เป็นลบอะไรลบอะไรลบ t 2กำลังอะไรกำลัง2นี่ s อะไร smb นะ ตั้งชื่อเป็นสมการที่เดี๋ยวก่อนนี่1ใช่ไหมสมการที่1สมการที่2อันนี้สมการที่3นะจากนั้นก็ ใช้ตรงนี้ จากสมการ จาก v สมการ v เท่ากับอะไร u บวก at นะ v คือความเร็วที่ปลายก็คือ0 0เท่ากับ u u ความเร็วตรงนี้ ก็คือแทนที่ t 1บวกด้วย a คืออะไรครับลบ2 t แทนที่ t 2ถูกไหมมันจะได้0เท่ากับเท่าไหร่ครับ t 1ลบอะไรนะ2 t 2ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า t 1เท่ากับเท่าไหร่ครับ2อะไรนะ2 t 2เป็นสมการที่อะไรที่4นะ จากนั้นเดี๋ยวเราใช้เงื่อนไขนะครับ ระยะ S S อะไร S S A M A M บวกกับระยะ S M เลยครับ M B เนี่ยต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่75 เมตรนี่75 เมตรเป็นเงื่อนไขบังคับ นะ ทีนี้ก็เดี๋ยวใช้เงื่อนไขตรงนี้ปุ๊บเราแก้สมการหา t 1 t 2มาโอเคป่ะแล้วเลยก็จะได้คำตอบ นะ step ถัดไปนะครับก็ สรุปสมการก่อน นะครับสรุปสมการนักเรียนได้อย่างนี้โอเคป่ะสมการที่1ได้อย่างนี้สมการที่2สมการที่3สมการที่4นะ แล้วก็ใช้เงื่อนไขว่าอะไรครับ เงื่อนไขว่าอะไร S อะไร S A M บวก S M B เท่ากับเท่าไหร่ครับ75นะแทนค่าลงไปครับแทนค่าลงไปก่อน S A M นักเรียนก็ดูเท่าไหร่ครับ1ส่วน2 1ส่วน2 T 1กำลัง2ถูกไหม บวก S M B S M B คือตัวนี้ นี่ T 1 T 2วงเล็บก่อนวงเล็บก่อน ลบด้วยอะไรครับ T 2กำลังอะไรนะ T 2กำลัง2โอเคป่ะแล้วจับเท่ากับเท่าไหร่75นะจังหวะนี้นักเรียนใช้กำจัดตัวแปร t 1เลยเนี่ยแทน t 1ไว้ตรงนี้ แทน t 1ด้วยนะครับ2 t 2ไว้ตรงนี้ นี่แทนไปตรงนี้ครับ ก็จะเหลือตัวแปร t 2ตัวเดียวถูกไหมแทนลงไปเลยครับเป็นเท่าไหร่เป็น1ส่วน2ตรงไหนเป็น t 1แทนด้วยอะไรเข้าไป2 t 2กำลัง2ถูกไหมบวก อ้าว t 1คืออะไรครับ2 t 2 2 t 2คูณกับ t 2ตัวนี้ คูณกับ t 2ลบด้วยนะครับ t 2กำลัง2เท่ากับ75ทีนี้นักเรียนค่อยๆคิดไปเรื่อยๆตรงนี้ยกกำลัง2ได้1ส่วน4ถูกป่ะ ถูกป่ะได้เป็น4 t 2กำลัง2แล้วหาร2ถูกไหมครับอันนี้ยกกำลัง2จะได้เป็น4ยกให้ดูเลยก็เป็น1ส่วน2ดูนะ คูณเข้าไปเลยก็เป็นเท่าไหร่ครับเอ้ยขอโทษเป็นเท่าไหร่นะ ตรงนี้เป็นไอ้1 1ส่วน2ฮะ1ส่วน2คูณอะไรครับตรงนี้ยกกำลัง2เป็นเท่าไหร่ 4t 2กำลัง2นะ บวกเข้าไปบวกวงเล็บไอ้นี่คูณกันเป็นเท่าไหร่ก่อนเป็น2 2t 2กำลัง2ฮะลบ t 2กำลัง2โอเคป่ะเท่ากับ75นะทีนี้ตรงนี้นักเรียนตัดกันได้เหลืออะไรครับตัดไปเหลืออะไร 2t 2กำลัง2บวกไอ้ตัวนี้ลบกันโอเคป่ะสัมประสิทธิ์เป็น2สัมประสิทธิ์เป็นลบ1หักล้างกันก็เหลือ1ฮะก็เป็นอะไรครับ ก็เหลือแค่อะไร t 2กำลัง2ถูกไหมเท่ากับ75โอเคป่ะตรงนี้บวกกันได้เป็นเท่าไหร่ครับเป็น3 t 2กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่75ฮะให้นักเรียนได้ t 2ออกมาแล้วตอนนี้เท่าไหร่ครับ t 2กำลัง2ก่อนก็คือเท่าไหร่ ย้าย3ไปหาร75 75ส่วน3ถูกป่ะ ตรงนี้อะไรครับได้25ให้นักเรียนสามารถหา t 2ได้เท่ากับเท่าไหร่ t 2ถอด square root 25เพราะยังไง t ต้องเป็นบวก ก็คือเท่าไหร่ได้5อะไร5 second ฮะ จากนั้นนักเรียนก็ใช้สมการอะไรครับ สมการที่4หา t 1เพราะฉะนั้นจาก4ฮะจาก4จะได้ว่า t 1เท่ากับเท่าไหร่ครับ 2 t 2นักเรียนแทนค่าลงไปก็จะได้เป็น2คูณอะไรเข้าไปคูณ5ก็คือเท่าไหร่10 second ถูกไหม สรุปก็คือว่าเราได้เวลาช่วง t 1เนี่ยใช้เวลากี่วิ10วินาที โอเคไหมครับจากช่วง M มา B นี่ใช้เวลาอะไร5วินาทีเพราะนั้นสมการเพราะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคือ t รวม นะ t จากอะไรครับจาก A ไปอะไรนะ A ไป B เนี่ย A ไป B เนี่ยจะมีค่าอะไรครับก็คือ t อะไร t 1บวก t อะไร t 2ถูกไหมเพราะฉะนั้นคำตอบคือเท่าไหร่เธอก็เอาอะไรครับเอา10 10บวก5ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็คือเท่าไหร่ก็คือ15 second ถูกป่ะ นะก็ไม่มีอะไรมากเขาคิดไปแยกค่อยๆคิดนะครับ สวัสดีครับ